นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ไม่น่าหายแล้วนะน้ำมันเครื่องขึ้นเต็มหลอดนะครับสังเกตนะครับ เต็มหลอดนะครับ ขึ้นเต็มหลอดนะครับไม่เห็นร่องรอยแดงนะครับ ไส้แดงด้านในนะครับไม่เจอนะครับ นี่ครับ ครับ พร้อมส่งงานนะครับ ลูกค้านะครับที่ เป็นเจ้าของเครื่องนี้นะครับ ผมบอกตรงๆว่า โทรศัพท์ผมพังนะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่ เบอร์หายนะครับติดต่อไม่ได้นะครับก็ น่าจะจากขอนแก่นนะครับที่ เอาเครื่องมาซ่อมนะครับที่ว่าเอาขึ้นรถ6 ล้อมานะครับ ให้ญาติมาส่งนะครับ ติดต่อกลับมาหน่อยครับผมหาเบอร์ไม่เจอจริงครับโทรศัพท์เสียนะครับซิมมันเสียนะครับพอเปลี่ยนซิมแล้วอะไรแล้วนะครับ เปลี่ยนซิมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วทีนี้มันหายหมดเลยนะครับเบอร์นะครับ ติดต่อกลับด้วยนะครับ ไม่มีเบอร์นะครับมันเสร็จแล้วนะครับเครื่อง โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองกำลังนะครับรอบต่ำๆนะครับ ก็ทำสีเหลือพ่นแลกเกอร์ มาลองกำลังนะครับส่วนท่อไม่เปลี่ยนให้นะครับให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเอาเองนะครับเพราะว่าผมก็แนะนำให้เอาเป็นท่อเลสนะครับ ให้มันจบไปเลยนะครับ ให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาลอง ดึงกำลังกันดูครับ โอเคครับผ่านนะครับ ก็เท่านี้แล้วนะครับคลิปตัวนี้จบนะครับ ลูกค้าที่รู้ว่าเป็นเจ้าของนะครับผมขอโทษจริงๆครับหาเบอร์ไม่เจอโทรกลับหน่อยครับ ลูกค้าที่เอาเครื่องมาซ่อมนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้วันที่ ผมไม่แน่ใจนะครับวันนี้วันที่8หรือเปล่า8หรือ9เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับก็ติดต่อกลับด้วยนะครับหลายๆเครื่อง ทำเบอร์หายจริงๆครับโทรศัพท์พังครับ แล้วผมก็พลาดไม่ได้จดใส่อะไรไว้เลยครับ ยังไงก็ฝาก โทรกลับมาด้วยนะครับหลายๆท่านนะครับที่เอาเครื่องทิ้งไว้นะครับ โอเคนะครับ มันหายทั้งไลน์ทั้งอะไรหมดเลยนะครับไม่งั้นทักไลน์มาครับ ครับครับ สวัสดีครับ